ไข่ต้มเนี่ย เฮาได้ทำก๋านนะครับ ต้มด้วยก๋านใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เข้าไป 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็เกลือป่นเข้าไปแหมครึ่งช้อนชานะครับ ใส่ในหม้อแบบนี้นะครับ หม้อตี้เฮาต้มมาม่านะครับ ไอ้โจ๊กลองต้มไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาดูกั๋นว่ามันจะติดเปลือกก่อนะครับ เอามาดูกั๋นนะครับ อันนี้สูตรนี้สูตรเด็ดเลยนะครับ สูตรร้านอาหารนะครับ เปิ้นบอกมาหื้อนะครับ ร้านไหนตี้ใจ๊ไข่ต้มก็ผสมน้ำส้มสายชูเข้าไปด้วยนะครับ นี่ แกะง่ายมากเลยนะครับ นี่ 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 อะโชะอะเดะ อะโชะอะเดะนะครับ นี่ครับ พยายามแกะหื้อมันไปกับเยื่อนะครับเพื่อนๆ นะครับ แกะหื้อไปกับเยื่อนะครับ ถ้าว่าอันบ่แกะเยื่อแล้วมันจะโดนจิ๊นนะครับ นี่ นี่ ฟืบฟืบนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ค่อยๆ แกะ อันนี้ไข่เก่านะครับ ค่อนข้างจะเก่านะครับ มันก้นมันจะหายไปหน่อยนะครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้กิ๋นเมนูไข่นะตะใดนะครับ สังเกตจากในช่องนะครับ ครับ หน้าตาของไข่ต้มของเฮานะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นอย่างดีนะครับ โอ้โห